ครับตอนนี้ก็นะที่ตลาดนัดบางบ่อนะครับอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา นะฮะ <laughs> วันนี้อากาศดีนะไม่มีฝนเนาะโอ้นะนี่ ครับใกล้หมดแล้วนะผักพื้นบ้าน ครับผักพื้นบ้านเรานะครับนี่กำละห้าบาทนะเนี่ยกำละห้าบาท อย่างนี้ผักกระเฉด นานะครับสิบบาทนะครับแจ้งราคาผักไทย โน่นกระทะใหญ่เลยนะผัดกระทะใหญ่เลยนะครับใกล้หมดแล้วนะครับนี่ หกโมงกว่านี่ใกล้หมดแล้วนะครับขนมชั้นยังเหลือหน่อยนะสิบบาทเองครับนี่ ครับน่าทานมากเลยฮะกล่องใหญ่ๆนะฮะสิบบาทนี่ก็เป็นผักพื้นบ้าน
นี่จะปักป้าย
นะครับผักบ้านๆแท้เลยนะครับนี่ขนมนี่ป้าทำเองเลยนี่ป้าทำเองครับถุงนี้ยี่สิบห้านะถุงใหญ่ๆเลยนะครับนี่ยี่สิบห้าบาทเองนะครับ ก็ตลาดนัดบางบ่อของเรานะครับตอนนี้ก็หกโมงกว่านะหกโมงครึ่ง ประมาณหกโมงครึ่งนะฮะผู้คนก็ยังจับจ่ายกันมากหน้าหลายตาเลยนะฮะเดินกัน เยอะเลยนะฮะ ด้านในนี่ลึกเลยนะยาวกันสามสองสามร้อยเมตรเลยนะครับด้านในนะมองไปสุดหูสุดตาเลยนะฮะ ตลาด นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะฮะระบุราคาเรียบร้อยนะฮะตลาดเรา นะครับอันนี้ไส้หมูย่างนะครับนี่สามชิ้นยี่สิบ โอ้โหน่าทานมากครับ ออกเอาส่ง YouTube ครับออก YouTube นะฮะนี่นะฮะระบุราคาแน่นอนเลือกทานได้เลยนะครับน่าทานมากเลย ครับ ครับนี่นะฮะสามสิบบาทนะชิ้นใหญ่ๆนี่เลยนะครับสามสิบบาท นะ นะครับแม่ค้าเรานี่มีร้านประจำอยู่นะมีร้านประจำใหญ่อยู่แต่มาขายที่ตลาดนัดเรานะก็จะขายกันได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในอีกนะข้างในอีกเยอะเลย นี่กับแผงผักยาวเลยนะนี่ใกล้จะหมดแล้วนะครับหมดทุกวันนะผักนี่จะหมดทุกวันนะครับ นี่บรินะแม่ค้าสาวสวยเราบริการอย่างคล่องแคล่วว่องไวนะบริการนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกท่านแม่ค้าเรา ไม่มีหน้าเครียดหน้างอนะ นะครับใกล้หมดแล้วนะในแผงว่างบานเลยนะหกโมงกว่านี่ใกล้จะหมดกันแล้วผัก นะครับ นี่นะฮะทางด้านนี้ก็ผักนะเจ้าเดียวกันเลยนะยาวถึงนี่เลยนะ นะครับแล้วก็ดูนี่บางเจ้าหมดไปแล้วนะฮะหกโมงกว่านี่หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นร้านเจ๊เพน <laughs> นี่ร้านเจ๊เพนเขาเจ้าของร้าน นะ นะครับเนี่ยตัวเล็กๆตัวน้อยนี่ช่วยงานหมดนะบางบ่อเรานี่ฮะมีรายได้กันทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ค้าเรา นะฮะตัวเล็กๆน้อยๆนี่ยังนะฮะมาช่วยครอบครัวโอ้น่าอุ่นนะน่าอุ่นมากๆนะครับบริการกันนี่ผักบ้านผักพื้นบ้านยังเลย นะครับ นี่ของนี่พื้นบ้านแท้ๆเลยนะครับนี่ ผักบุ้งนี่กำละห้านะฮะไม่ต้องเลยนะ ลง YouTube เขาหน่อยนี่ของเจ้าหมดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะนี่ใกล้หมดแล้วนะครับ แม่ค้าแม่ค้าก็ไปนู่นนะฮะเริ่มฉลองแล้วนะขายดีมากนะในขายดีมากแกงส้มแกงส้มรู้สึกจะหมดแล้วเจ้านี้นะเหลือก้นหม้อแล้วนะครับนี่ นะหมดแล้วหมดแล้ว หมูเจ้านี้นี่นะถ้าของไม่พอขายวันหลังไม่ต้องมาแล้วนะ หมดนะหมดเลยครับนี่โอ้จานใหญ่ๆนี่ครับร้อยหนึ่งฮะเนี่ยเหลือสามจานสุดท้ายเลยฮะร้อยหนึ่งฮะเนี่ยเป็นเป็นกิโลเลยนะครับนี่ฮะนี่นะราคาระบุเลยไม่ต้องกลัวว่าเราจะชาร์จนะครับ อ่านี่เนี่ย มีความสุขมากๆนะสังสรรค์กันนะครับ สำหรับจิตใจของแม่ค้าเรานะไม่ว่าไม่ใช่นี่ก็ไก่ทอดนะไก่ทอดประจำนะขายทุกวันนะที่นี่ยันวันอังคารนี้เขาเรียกไก่เขย่าใช่ไหมฮะไก่เขย่าเนาะ ครับชิ้นละเท่าไหร่ครับอันนี้ชิ้นละชิ้น ชิ้นละบาทนะโอ้โหนี่ถ้าชิ้นใหญ่ๆดูใกล้ๆเลยนะฮะ ครับชิ้นละบาทนะนี่เลือกรสชาติได้เลยนะฮะรับชิ้นละบาท โอ้นะที่ตลาดนะตลาดเรานะครับตลาดบางบ่อเรานี่เป็นยาวนะครับเนี่ย ครับ ขายดีมากเลยฮะไก่เขย่านะฮะนี่นี่นะฮะ นะครับไม่ต้องกลัวพ่อค้าแม่ค้าเราจะชาร์จนะฮะ ราคาระบุบอกพร้อมสับเรียบร้อย นี่ก็น้องฝันคนสวยนะครับคุณข้าวนะฮะ นี่ที่ก็ต้องฝากคุณข้าวกระสอบละ กระสอบละเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดบาทนะฮะนี่นี่นี่เจ็ดบาทนะสองคนทานแทบไม่หมด นะนี่ฮะตามราคานี่เลยฮะราคาไม่ต้องกลัวว่าพ่อค้าแม่ค้าเราจะชาร์จนะฮะนะครับเราระบุราคาพร้อมเลยนะครับ นะครับดูราคาได้เลยนะฮะทุกคนฝากท้องที่นี่หมดนะ จะไปฝากท้องกันที่นี่หมดจะเป็นข้าวมะลิข้าวหอมมะลินะเจ็ดบาทนะครับหวยก็ในใกล้ถึงวันออกแล้ว อันนี้ก็ผักพื้นบ้านแท้ๆเลย นะผักพื้นบ้านแท้ๆเลยนะครับ นะครับห้าบาทสิบบาทนี่มาบริการกันอันนี้ผักอะไรนะผักกูดใช่ป่ะ ผักหนามเหรออ๋อนี่กำเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยกำละห้าฮะกำใหญ่ๆครับไม่ต้องไปหาเก็บนะครับนี่ ครับบริการกันนะครับที่ตลาดบางบ่อเรานะมีบริการหน่อไม้สดๆครับ พื้นบ้านแท้ๆเลยนะเนี่ยปลอดสารพิษด้วยนี่กำละห้าใช่ไหมครับพวกนี้ กำใหญ่ๆเลยนะครับกำละห้าบาทนะ นะมาสัมผัสได้นะกับตลาดบางบ่อครับ อันนี้จะเป็นนะครับ เขียงเนื้อนะฮะโอ้โห นะครับ เนี่ยมีให้เลือกมากมายจะเป็นผ้าขี้ริ้วนะฮะโอ้โหนะอันนี้ไปต้มได้เลยนะครับเนี่ย นะครับจะเป็นเศษเนื้อนะครับข้างในผ้าขี้ริ้วฟอกนะ
เศษเนื้อโลเท่าไหร่นะ
เนี่ยลูกชิ้น
โลร้อยแปดสิบจ้ะ
อ๋อนี่นะโลร้อยแปดสิบโอ้ครับนี่เลยนะ ครับเนี่ย อันนี้เป็นเนื้องัวครับเนื้องัวเลยนะฮะที่ตลาดบางบ่อเลยนะครับมีเจ้าเดียวเลยนะอยู่ตรงกลางกลางตลาดนะฮะนะครับ มาได้ทั้งเนื้อสดเครื่องในครับมีเยอะเลยนะฮะ เราแล้วข้างในนี่เรานะครับยังอีกกว้างไกล เอาผมไปลง YouTube ครับ นะ อีกเยอะนะอีกไกลข้างในฮะมีอีกไกลเลยนะ นี่ก็ผักป้านี่บริการกันตั้งแต่เช้าเลยนะเจ้านี้นะเช้าเช้าที่สายหน่อยก็มาได้เลยนะฮะ ครับป้าก็ยังบริบริการกันเช้าเลย สายนี่เจอแล้วนะ ผักสดพื้นบ้านเลยนะครับ อ่านี่หมูนี่หมดไปแล้วนะครับ เจ้านี้ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พาไปดูฝั่งนู้นอีก นะครับอันนี้ก็หมูหมูปิ้งนะฮะ นี่ปิ้งใหม่ๆทุกวันนะครับนี่กำลังปิ้งใหม่ๆเลย อ่าผมไปลง YouTube ครับ
อ๋อตลาดนัด
จ้าตลาดนัดเราเนี่ย นะโอ้ไข่นี่เมื่อตอนกลางวันตั้งสูงเลยนะนี่หมดเลยนะเพิ่งจะหกโมงกว่าครับ ก็ใกล้หมดแล้วนะหมดทุกวันไข่ไก่สด ครับหมดทุกวันนะนะดูพ่อค้าแม่ค้าเราฮะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ โอ้ร้านนี้ก็นะฮะเป็นของจำเป็นในครัว เยอะเลยนะฮะเยอะเลยนะฮะจะเป็นหอมกระเทียมนะครับพริกป่นนะไม่ต้องไปฟุไม่ต้องไปคั่วไม่ต้องไปตำ มีบริการเสร็จเลยฮะครับนี่ นี่เลือกสรรได้เลยนะมากมายนะซื้อมากซื้อน้อยนะครับ ซื้อเป็นกิโลหรือจะแบ่งเป็นถุงก็มีราคาแจ้งเสร็จเรียบร้อยนะนี่ราคาครับ นะพริกแกงนะครับมีทุกอย่างนะครับ เครื่องแกงนี่เยอะเลยนะอยู่ประมาณกลางๆตลาดนะ ครับมาสัมผัสกันเลยนะ เป็นเครื่องครัวเครื่องแกง นี่ก็หกโมงกว่านะฮะก็ใกล้ เวลานี้ก็จะครับ อันนี้เสียงใสที่สุดในตลาดฮะเสียงใสที่สุดในตลาดนะครับนี่ระบุราคาเลยนะ
ยี่สิบยี่สิบ
ลูกลูกลูกละยี่สิบแล้วไงครับ
ยี่สิบกระจายยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อ๋อเข่งเข่งละยี่สิบนะเข่งใหญ่ๆฮะเข่ง
นี่นี่นี่ยี่สิบยี่สิบ เล็กใหญ่ก็ยี่สิบชามใหญ่ก็ยี่สิบ
ยี่สิบฮะนี่ระบุ
โอ้เจ๋งเลยโอ้
ระบุราคาชัดเจนนะระบุราคาชัดเจนนะพ่อค้าเสียงใสที่สุดแต่ก็ไม่ต้องกลัวพ่อค้าแม่ค้าเราจะชาร์จราคานะนะครับเราระบุราคาแน่นอนแล้วนี่ผักผักกำใหญ่ๆฮะนี่กำใหญ่ๆเลยครับ กำใหญ่ฮะดูใกล้ๆเลยฮะสิบบาทครับกำใหญ่ๆเลย อ้าวนี่ของลุงหมดแล้วนะขนมจีนหมดแล้วอ๋อเหลือนิดเดียวฮะเหลือนิดเดียวนี่เหลือแต่ของว่างเปล่าแล้วเพิ่งหกโมงกว่านะหกโมงกว่าหมดแล้วนะฮะนะครับเหลือแค่นี้นะครับนิดเดียวเองฮะครับแล้วก็ยังมีผักนะผักบริการอยู่ตรงนี้นะ อ่าบริการกันฝ่ายสินค้าจะหมดเลยตรงนี้ ครับนี่ดูราคานะเราระบุราคาเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวพ่อค้าแม่ค้าจะชาร์จราคานะ ครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับทุกทุกท่านนะครับแม่ค้าเรา ครับแล้วก็ร้านแผงผลไม้นี่ครับ อันนี้เอารถเอารถหกล้อมาเลยครับนี่
เอาหกล้อมาครับ
หกล้อมาครับโอ้ใกล้หมดแล้วนะครับนี่ อันนี้ไม่หมดไม่กลับนะฮะ
ขับสี่ทุ่มครับ
ตอนนี้นี่ระบุราคาแน่นอนฮะไม่ต้องกลัวพ่อค้าแม่ค้าจะชาร์จนะพ่อค้าหน้าตาหล่อหน่อยนะครับก็ขายดีธรรมดา
รอโอรอ
พ่อค้ายิ้มแย้มแจ่มใสก็ขายดี
พี่โยงก็หล่อนะ
<laughs> คนขายก็ คนถ่ายก็ครับยังงันงันฮะ โอเคนะนี่ระบุราคาเรียบร้อยนะระบุราคาแน่นอนเลยครับไม่ต้องกลัวนะตลาดของเรานะครับไม่ต้องกลัวพ่อค้าแม่ค้าจะชาร์จราคานะครับคุณสามารถเช็คราคาได้นะครับอันนี้เขาเรียกพันอะไรครับนี่โหโลหกสิบบาท
อันนี้แก้วแดง
แก้วแดงนะอันนี้หกสิบบาทเองนะครับ กิโลหรือลูกครับ
กิโลละ
กิโลละนะฮะไม่ใช่ลูกนะ <laughs> ไม่ใช่ลูกละหกสิบนะครับกิโลละหกสิบนะ
โยงนี่เลยนี่เลยพุทราสั่งมาจากเมืองจีน
นะครับ อันนี้พุทราเมืองจีนนะฮะ ไม่ได้โฆษณาครับแต่ถูกจริงๆนะหกสิบบาทนี่เราระบุราคาแน่นอนครับถุงละหกสิบนะฮะถุงละหกสิบถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะครับ ครับแอปเปิ้ลนี่ก็สามลูกยี่สิบ นะไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ได้ชาร์จราคานะนี่องุ่นนอกใช่ไหมครับ หาโลละหกสิบบาทในตลาดแล้วอยู่ประมาณกลางๆตลาดฮะเดินจากปากตลาดเข้ามาก็จะเจอนะ ร้านใหญ่ๆทุเรียนหมอนทองนะฮะมีบริการกัน นะครับปอกให้เสร็จนะบริการปอกฟรีนะฮะ อันนี้ก็มารถหกล้อนะฮะแต่ใกล้จะหมดแล้วนะครับแปลงยาวไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนี่ก็มากมายเลยนะจะเป็นตระกูลเห็ดนะฮะ นะครับนี่ระบุราคาชัดเจนนะครับระบุราคาให้พี่น้องเห็นกันชัดเจนเลยนะครับ ถุงฮะถุงละยี่สิบอันนี้ยี่สิบนะฮะถุงใหญ่ๆเลยนะครับ เห็ดหลากหลายกันเลยนะครับนี่ ครับ ร้านนี้ก็จะแนวขายส่งกันเยอะนะครับเป็นสินค้าที่ ร้านอาหารประจำนะฮะจะมาสั่งซื้อกันตลอดนะร้านนี้ก็จะเข้ามาอยู่ประมาณกลางๆตลาด จะมีผักหลากหลายมากมาย นะครับให้เลือกนะเยอะนะตอนนี้ลูกค้าก็เข้าคิวไปซื้อกันเลยนะครับนะแล้วก็นะแม่ค้าก็ยุ่งอยู่ก็จะเดินไปดูข้างหน้าข้างในกันอีกหน่อย เนื้อผักสดนี่ก็เป็นไก่นะฮะ เป็นไก่เนื้อนะฮะอะไหล่ไก่ ชิ้นส่วนไก่นะฮะ เอาถ่ายลง YouTube ครับ <laughs> นี่ตัวใหญ่ๆฮะร้อยสามสิบ ตลาดเรานะบางบ่อ นะตลาดนะบางบ่อแปลงยาวนะแม่ค้า นี่เป็นชิ้นส่วนนะฮะจะเลือกอะไรก็ได้นะชิ้นส่วน เป็นตับกึ๋นข้างในปีกขา นะครับนี่อะไรเลือกได้นะจะเป็นตัวนะครับเลือกได้เลยนะอยู่ประมาณกลางๆตลาดฮะในร้านนี้ก็อยู่ประมาณตลาดนี่ก็ไก่คุกอ่าไก่เขย่าใช่ไหมครับไก่เขย่าอ่าชิ้นละบาทเหมือนกันฮะราคาพิเศษนะครับชิ้นละบาทนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวก็เราให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะมาฝั่งนี้ นะครับนี่แม่ค้าก็นั่งยิ้มแย้มของใกล้หมดแล้วนี่ครับนี่ใกล้หมดแล้วนะครับ นะหกโมงกว่าหมดแล้วนี่เจ้านี้ก็จะหมดแล้วนะครับระบุราคาชัดเจนนะครับ ของเราจะระบุราคาชัดเจนเลย นะครับเป็ดตุ๋นพ่อค้าแอบไปนั่งนับเงินแล้วนั่งนับเงินแล้วเนี่ยนะ <laughs> นั่งนับเงินแล้วครับฮะเนี่ย ก็ต้องใหญ่ๆนะครับหกสิบบาทเองนะหกสิบบาทนี่เป็นตัวก็มีนะเป็นตัวเท่าไหร่ครับนี่เป็นตัว สองร้อยสี่สิบเองฮะเป็ดฮะเป็ดพะโล้นะฮะตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยสองร้อยสี่สิบนะใกล้หมดแล้วนะครับนี่เหลือสองตัวสุดท้ายเลยเพิ่งจะหกโมงนะหกโมงฝ่าก็จะหมดแล้วเอาไปแล้วนะเมื่อกี้ร้านอ่าเนี่ยหมดแล้วนะเมื่อกี้เต็มเลยนะครับที่ท่านได้ไปชมมาเมื่อกี้นะนี่ใกล้หมดแล้วนะนะปิดกระทะแล้วเนี่ยปิดกระทะเรียบร้อยนะครับใกล้ถึงเวลากลับแล้วเพิ่งจะหกโมงฝ่านะครับ ก็จะ นะบางท่านก็หมดแล้วนะครับ แต่ตลาดเรายังบริการกันไปเรื่อยๆนะฮะบริการกันถึงสองทุ่มสามทุ่ม นะฮะยังบริการรับใช้พี่น้อง นะครับถึงสองทุ่มสามทุ่มกันเลยนะจนกว่าสินค้าจะหมดอ่ะนะฮะ ครับปลาสด ที่ปลาดุกเป็นๆเลยนะทุกตัวเลย มาเต็มกระบะนี่เลยนะให้ดูกระบะ เหลือแค่นี้เองเลยนะฮะเพิ่งจะหกโมงกว่านะเหลือแค่นี้เอง สุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายอันนี้ยังยังมีชีวิตอยู่ไหมครับเนี่ย <laughs> เป็นฮะเป็นทุกตัวครับเป็นทุกตัวตัวสุดท้ายนี่ยังเป็นอยู่เลยนะครับแต่ปลานิลก็เป็นฮะนี่นี่ราคาครับแล้วระบุราคาแน่นอนชัดเจนครับโลละหกสิบห้าครับตัวใหญ่ๆฮะปลานิล ครับตัวใหญ่ๆเลย นะฮะบริการทำให้เสร็จโอ้โหดูดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมซูมให้ไปดูใกล้ๆนะฮะ ว่าขายดีหรือไม่ดีแค่ไหนครับโอ้โหนี่ฮะ ขายดีมากๆครับขายดีมากๆครับนะตลาดของเรานี่นะฮะปลาสดทุกตัวครับ นะบริการทำให้ฟรีนะบริการทำให้ฟรี นี่ก็ปลาบึกนะ ขายดีมากครับตัวหมดแล้วเหลือแต่หัว ตัวใหญ่ๆ <laughs> ตัวใหญ่ๆแล้วปลาบึกนะปลาบึก
ไปได้ข่าวมาเคยได้
หัว
ไหนมา
โลละหกสิบเองนะอ่าโลหกสิบนี่ก็ปลา
ยังไม่แต่งหน้า